เรื่องทัศนคติความคิดทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นเรื่องสำคัญ ไม่มีอะไรทำร้ายเราเท่ากับจิตหรือความคิดที่ตั้งไว้ผิดแล้วนะครับ ไม่มีอะไรจะทิ่มแทงเรา ครั้งหนึ่งเราจำได้ไหมเราเคยมีของขวัญวิเศษชิ้นหนึ่งเมื่อตอนยังเด็ก ตอนยังเด็กใครจะพูดอะไรเราเชื่อแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เราสามารถร้องไห้และหัวเราะในเวลาเดียวกันได้ ในขณะที่ร้องไห้ มีคุณแม่หรือผู้ใหญ่สักคนหนึ่งมาทำมือ โอ้ เราก็หัวเราะแล้ว เราเป็นคนที่ลืมไวมาก โตมาอายุเท่าไหร่ไม่รู้ เราของวิเศษนี้มันหายไป วันนี้เราจะเอาของวิเศษนี้กลับมา กลับมาอยู่กับเราใหม่ สิ่งที่พระอาจารย์รู้ก็คือกิจการงานทุกอย่างมันเพิ่มคุณค่าให้กับชีวิต สอง เกี่ยวเนื่องกันด้วยความดีและน้ำจิตน้ำใจจะทำให้สัมพันธภาพนั้นยาวนานและยั่งยืน สาม เตรียมตัวรอรับกับความแก่เจ็บตายซึ่งจะรอเราอยู่ข้างหน้า ไม่วันใดก็วันหนึ่ง และประการสุดท้าย เราโปรดจงเตรียมใจรอรับกับการสูญเสียของอันซึ่งเป็นที่รัก หากเราวางใจเช่นนี้ทั้งสี่ประการเรียบร้อยแล้ว เราจะเป็นผู้ที่ไม่ต้องทุกข์มาก เราจะสามารถอยู่อย่างมีความสุขท่ามกลางความทุกข์ทรมาน อยู่อย่างเบิกบานท่ามกลางความขมขื่น ชุมชนตั้งเยอะแยะ วุ่นวายก็วุ่นวาย เราสามารถที่จะสงบได้ท่ามกลางคนมากมายได้ พระหลายรูปบอกว่าที่เมืองกรุงนี้มันวุ่นวายเหลือเกินท่านผมขอเข้าป่าไปดีกว่าเสียงมันมาเยอะเยอะเหลือเกินผมเข้าป่าเข้าป่าไปสักพักก็ออกมาผมรู้แล้วครับเสียงข้างในมันน่ากลัวแต่เสียงข้างนอกเองกำลังจะบอกอะไรครับสิ่งสำคัญสิ่งที่อันตรายที่สุดเรากำลังทำร้ายตัวเราเองหนุ่มคนหนึ่งที่โดนเกลี้ยกล่อมตวาดร้ายกลับไปบ้านพร้อมมีดดาบชิ้นหนึ่งและทิ่มแทงตัวเองอยู่ตลอดด้วยคำพูดที่บอกว่ามันว่าให้เรามันว่าให้เรามันว่าให้เราไม่ครับมันจบไปตั้งนานแล้วแต่เราว่าให้เราตัวเองเราตอกย้ำตัวเองซึ่งมันเป็นเรื่องยากมากที่จะทำให้คนคนหนึ่งขัดตรงนี้ออกขัดตรงนี้ออกเหมือนแจกันครับจิตใจเรามันแจกันขัดทุกวันทุกวันไม่รู้เกลี้ยงตอนไหนแต่มันเกลี้ยงทุกครั้งที่ขัดวันนี้เวลาดีโอกาสดีนะครับคนโชคดีมักจะเจอโอกาสคนโชคร้ายแม้เจอโอกาสก็เหมือนเฉยใจคนเราสำคัญยิ่งสิ่งใดจะรักกันเอื้ออารีที่ใจเอื้ออารีโอบอ้อมพึ่งได้ด้วยช่วยได้ถ้อยทีถ้อยอาศัยจะลำบากขาดสังคมกับน้ำใจจะอยู่ได้อย่างไรไม่พึ่งพาเหนือสิ่งอื่นใดในการที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในบริษัทแห่งนี้ในบ้านหลังนี้นั่นคือการเอื้ออารีต่อกัน ถ้าเราได้เกื้อกูลกันเราจะไม่ทำร้ายกัน เป็นคำพูดของผู้บริหารของแกรมมี่ที่พูดกับพี่เสกนะครับ และวันนี้พระอาจารย์ขอ บอกกับทุกท่านว่าพระอาจารย์ไม่ได้เสพยาเพื่อที่จะมาสร้างสรรค์คำบรรยายนะครับ ขอให้ทุกคนวางใจพระอาจารย์ โปรดจงรักพระอาจารย์ในสิ่งที่พระอาจารย์เป็นทุกๆคนไม่รักพระอาจารย์จะย้ายวัดไปลอนดอนทันที เข้าใจไหมโยม สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมาก แกพูดดีมากครับ ผู้บริหารของแกรมมี่ แกบอกว่า ตระ ส่วนหนึ่งของ แกรม คือส่วน ส่วนหนึ่งของเสกมาจากแกรมมี่ และส่วนหนึ่งของแกรมมี่ที่มีอยู่ก็คือเสก เราต่างเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เราจะไม่ทำร้ายกัน ถ้าพูดเรื่องบุญคุณมันพูดไม่จบครับ แกพูดงี้เลยนะครับ แกพูดอย่างนี้เลย ถ้าพูดเรื่องบุญคุณกันไม่ไม่จบ แต่เขาในอยู่ในฐานะที่ น่าเห็นใจนะครับ น่าเห็นใจ มันเป็นคำพูดที่ไม่ทำร้ายกันนะครับ เป็นคำพูดที่ไม่ทำร้ายกัน หลายคนที่พระอาจารย์ถามว่าพ่อพ่อว่านมีใหม่ โยมจะทำยังไง โยมก็มีใหม่ได้เหมือนกัน พุทธเจ้าบอกว่า ขี้โคลนเปื้อนเท้าไม่ได้บอกให้เอาขี้โคลนมาล้างตอบนะครับ ให้เอาน้ำอะไรมาล้างครับ น้ำเปล่าน้ำสะอาดมาล้าง ชนะกันด้วยความดีคือสิ่งที่ประเสริฐที่สุดครับ ใครจะเป็นอย่างไร ถ้าใครคิดร้ายมา แต่เราไม่มี อกุศลจิตคิดร้ายตอบ สิ่งที่ร้ายมามันจะย้อนกลับไปหาคนนั้น สิบเท่า สิบเท่าเลย ขอให้รับรู้ไว้เลยนะครับ รับรู้ไปเลย และบัดนี้ปีห้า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  ซึ่งมันเป็นเลขสวยมาก ห้าห้าห้า มันจะเป็นปีแห่งรอยยิ้มสำหรับชีวิตของพวกเรา เปลี่ยนพศใหม่ เริ่มเปลี่ยนใจให้ได้ อ่า ไม่ใช่ต้องอยู่กับการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงให้ได้ เปลี่ยนแปลง นะ เปลี่ยนแปลง ให้สุขเขาเราสุขเอง ให้ทุกข์เขาเราทุกข์เอง